มันอะ
มีอะไรต่อไหม
มันอะ
เอาเฮียเฮียไปอยู่คนนี้คนเดียวอ่ะ
แล้วก็แล้วก็ร้านใหญ่อีกรอบหนึ่ง
เสียงหายยังพี่เปา
หายแล้วปกติแล้วไปเฮียไปอยู่ตรงนี้คนเดียวอ่ะ
ไม่รู้ผมมาตรงนี้ได้ยังไงผมเมื่อวานน่าจะโดนโจรอุ้มมา
อ๋อ
ก็ได้แบบแบบไปดูเนี่ยหลังแรม
เฮียสนับเฮียแรงไหม
สนับยังไม่ได้ลองเลยครับเมื่อเมื่อสนับเท่ากับบวกบวกบวกสี่บวกสี่บวกห้าสูสีกัน
ให้เรียบร้อยนะมีกระสุนกันเปล่า
ไม่แล้วแล้วอาวุธอาวุธเฮียอาวุธเฮียแล้วอยู่ไหนอะสนับสนับสนับ
อยู่นี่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 
แรงไหมแรงไหมลองตัดผมหน่อย
แรงไหม
อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง
ไปบ้านหนึ่งหลังแรกเลย
เฮ้ยมัน
แรงไหม
อีกทีหนึ่ง
ได้พี่แป๊บนึง
โอ้โห
สามทีสี่ที
โอ้ยเฮียเฮีย
ห้าที
เอา
ห้าทีหลับ
ก็ไม่ถึงกับตายโอ้ยมันทะลุก่อดีเฮีย
แรงไหมพี่
แรงดิ
ไหนพี่เปาลองเอาบวกห้าต่อยผมหน่อย
ของผมมันของผมมันเป็นแบบของผมมันต้องของผมไม่ทะลุเกาะไง
นั้นนั้นพี่เปาลองต่อยหนึ่งทีสองสามสี่เท่ากันห้า
เห็นปะของผมไม่ทะลุเกาะไง
กดกดแพ้เซล่าเหรอ
อะไรอ่ะ
ฮัลโหล
เพื่อนไม่ดึงเลยเหมือนเราตอนแรกเลยอ่ะ
เท่ากันเป๊ะเลย
เฮ้ยของของเฮียมันมีทะลุเกาะติดพิษติดอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยใช่
ติดพิษเลย
อืม
แป๊บเอ้ยเรียกเสียงในเกมเบา
ไอ้
ผมปรับเสียงในเกมแป๊บหนึ่งสักครู่
ได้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 
เกมเสียงอะไรเสียงเขามาเข้าเข้าเสียงในเกมเบา
เกมเบา
บ้านห้าที่ไหนพี่
บ้านห้าแลนขาวป่ะที่เดิมป่ะแลนขาวป่ะ
ไม่ใช่บ้านหนึ่งบ้านหนึ่งพี่กิตบ้านหนึ่ง
อะไรวะเซร่าชนะโกดเหรอ
บ้านห้าแลนขาวนะ
อันนี้ดิ
มันต้องไปตาม
ทุกคนดังยัง
เฮ้ยบ้านสี่บ้านสี่มา
เล่นไหนบ้านสอง
ของผมก็ห้าทีเท่ากับบวกห้าเลยนะเท่ากันนะ
ไม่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 ใช่แต่ของเฮียทะลุเกาะไงทะลุเลือดไง
ทะลุเลือดเลยเหรอ
ใช่ของผมโดนทะลุเลือดมันมีโอกาสทะลุเลือดยังไงมันก็โหดโหดกับผมอะโหดโหดโหดกว่าบวกห้าปกติอยู่แล้วครับ
พี่กับออตี้ก็อยู่เนี่ย
อันนี้บวกสี่
อ๋อเฮียมีบวกสี่ด้วยเหรอ
ผมมีบวกสี่ด้วยนี่ไงบวกสี่
โอเคคือมีบวกสี่แล้วมีประมูลอีก
บ้านห้าได้ไหน
แต่ว่าบวกสี่ผมตีเป็นผมผมตีหมดไปโอ้โหต้องมีเกือบเกือบสองร้อยแล้วนะแต่ยังไม่บวกห้าเลยนะบวกสี่นี่คือตีไปเยอะแล้วนะ
อือฮึ
บวกสี่แล้วก็ตีแบบซ้ำๆซ้ำๆไปเป็นร้อยทีอ่ะแต่ว่ามันก็ยังไม่ติดห้า
อ๋อแล้วปืนอะไรเฮียปืนแรงไหม
ปืนปืนเดี๋ยวแป๊บนึงครับ
เซล่าสี่สอง
กดแพ้เหรอ
เออกดแพ้กดแพ้กดแพ้
สี่ไฟ
เฮ้ยสวยเปลี่ยนสีแล้วเหรอ
แพ้แล้ว
เฮ้ยเปลี่ยนสีแล้วนี่
เฮียเฮียลองยิงนี่เฮียลองยิง
พี่เปาเห็นเป็นสี
<laughs>
สีเงินไหม
สีเงินสีเงินสีเงิน
อ่าสวยสวยอ่ะแป๊บแป๊บหนึ่งพี่เปา
ร้านขาวบ้านห้า
อันไหนว่างบ้างอ่ะ
เมื่อวานไอ้นี่ไงมันไม่มีตา
คุ้มดิ
วันนี้มันมีตาเอิร์ธไง
ยังไงก็คุ้มดิ
ดิกดิกอยู่ไหนดิกดิกวิน
กลางร้านกลางร้านกลางว่างสี่
ที่กีสมบ้านหนึ่ง
โอเคพี่มีกระสุนใช่ไหม
ลองไหม
เอาเรายิงดิยิงดิยิงดิ
ลองมันได้ไกลขนาดไหนอ่ะ
มันมัน
พี่เปาวิ่งไปไกลๆ
มันไกลอยู่แล้วเออลองใกล้ๆก่อนก็ได้ลองใกล้ๆผมอยากดู
ใกล้ๆ
damage โอ้โหมันไม่ใช่ปืนแล้วไอ้เหี้ยมันยิงอย่างเงี้ยมันเข้าเนื้อแล้วมันเข้าเนื้อแล้วอย่างเงี้ยเฮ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 ้ยเพื่ออะไรอ่ะเฮ้ยมันจะเข้าเนื้อโอ้โหปืนเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไปรูปอะไรมาวะไปซื้อโค้กแป๊บนึงได้ไหม
เอ้ย
เอาอูรุไป
เอา
มันไหว
เอาอัน
อย่าคนงอมอย่านอน
โอ้
เซล่าชนะไอ้เหี้ยเซล่าแม่งสี่แล้ว
เซร่าชนะเหรอ
โอ้
ชนะแล้วพี่สี่สอง
มันเล่นแค่สี่เหรอ
มันเล่นห้าไฟไม่ใช่เหรอ
เล่น สี่เล่นสี่ไฟสี่เอ็ม
ไม่นะโก
โอ้โหไม่ไหวหรอกมันใบ้ด้วยไงประเด็นคือมันใบ้ด้วยไง
ไม่ทำไมจริงๆมันสิบสามทีก็ตายแล้วนะ
ผมปั๊มยาปั๊มเกาะไงผมตกกระจาย
ไม่จริงๆยิงมันยิงแค่สิบสามทีก็ตายแล้วทำไมของพี่เปายิงยี่สิบกว่าที
ผมติดผมผมผมไอ้นี่ไงผมไอ้นี่ไงผมปั๊มยาปั๊มเกาะไง
อ๋อพี่พี่เปากดอ่ะแล้วเราล้มกดปั๊มได้เหรอ
ได้ได้ได้ปรับปรับขึ้นขึ้นแต่มันลดเร็วมากนะถ้าไม่กดนี่ตายหาไปนานแล้ว
อ๋อผมก็ตกใจว่าเอ๊ะปกติมันยิงแค่สิบสามทีเองสิบทีประมาณ
มีอะไรให้ดูพี่ส่งได้ไหมได้ส่งได้ส่งได้ส่งในแชทมามันมันแรงมันแรงมากมันแรงมาก
ใช่ใช่ปืน
มันแรงจนน่ากลัวทั้งสนับทั้งอะไรเงี้ยโอ้ไว้ก่อนเลย
แต่ว่าปืนโหดแต่ก็ไม่ได้แทบจะไม่ค่อยได้ไปเล่นกับใครเลยอ่ะมีแต่แบบเอาไว้เล่นกับโจร
อยู่นี่
เอาไว้อย่างเงี้ยแค่นี้ก็ไม่มีใครเล่นด้วยแล้วครับมีอะไรดูพี่ส่ง
มีโจรนะโจรเมื่อวานโจรมาอุ้มอ่ะ
อ่า
แล้ววันนี้เขาไปไหนกันนะพี่เปา
วันนี้ตอสไม่รู้ไม่อยู่ไหนครับก็ไม่น่าจะมี
เสียงที่เกมเบามาทำให้หน่อยแป๊บๆนะครับพี่เปา
ได้ครับได้ ติดพืชติดใบกูว่าแบบกูพูดไม่ได้อะแม่งติดพิษติดใบสนับอะโคตรโหดเลยสนับอะโคตรแรงเฮียช็อกคลิปหลุดคิมโตเพื่ออะไรอะ
มันถึกจังวะพี่โคตรถึกเลย
สีขาวพี่นิกสีขาว
อะไรถึกก็บ้าแล้วรถอย่างบางเลย
เจอเต็มหมดเดี๋ยวเล่นให้แพ้เดี๋ยวเออเขาไปแล้วเขาไปแล้วเตโพดเจอเตโพด
เจอใครนะ
ลองระยะเหรอ
ปืนปืนปืนโหดใช่ไหมพี่เปา
โหดครับโหดครับเฮียโหดครับโหดมาก
เขาบอกว่ายิงไกลมากเลย
มึงเอาติดเล่นอะไรของมึงไอ้จุก
เฮียลองเฮียลองนี่ป่ะเฮียลองเฮียลองลองระยะป่ะลองระยะป่ะว่าไกลแค่ไหนอะ
ได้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 พี่เปาวิ่งไป
พี่ไทล่าลงหัวเพื่อน
อ๋อมันเขาวิ่ง เอาเอา
จะเห็น
ยิงไหน
พี่เปาต้องวิ่งพี่เปาต้องวิ่งมาตรงนี้
อ่ะ
สีม่วงเราเจอสีม่วง
อ่ะ
ข้างล่างนี่พี่
เลือดพี่มีเพียงขวดเดียว
อ่ะ
ขอแซกนี่
ให้ผมวิ่งตรงนี้นะ แล้วเฮียอยู่ตรงนี้ผมวิ่งลงใช่ไหม
พี่
เฮ้ยพี่คิม
ครับ
พี่เปาวิ่งไปสุดยอดนู้นเลย
ยอดไหนครับ
ไอ้เหี้ยเขาอะไรของเขาวะไอ้เหี้ยเพื่อนเรายืนเหม่อมันมาไล่ฟาดฟาด
ยอดยอดไหนครับลุงไอ้ยอดไหนครับเฮีย
ใครมีเพลงให้พี่คิมบ้างอ่ะ
คืออะไรวะ
นู้นอ่ะข้างหน้านู้นอ่ะ
ทำไมต้องการวัดระยะต้องวัดบนเขาเหรอวะ
เฮีย SMD กับสายสี่ตีสามสิบแปดไอ้เฮีย
ชนะเยอะกว่ามันนะ
เดี๋ยวเผื่อเรามีก็นี่
ผมว่าสไนแล้วล่ะ ผมว่าสไนแล้วล่ะอันเนี้ย น่าจะไม่เห็น
โอ้โหเราเล่นสามสิบแปด story เฮีย
สี่ก็
เราเพิ่งมา
ครับครับพี่อ่านครับพี่โอกิครับพี่ครับ ครับพี่โอกิ
เร่งรอบตอนหลังๆ
ไกลอีก
อ๋อผมผมลองระยะผมไปเฉยพี่โทษที
ครับครับครับ
สภาประกาศแค่ยี่สิบเอง
ไอเราคิดว่าจะไม่โดนอีอ่ะ พวกล้มพวกล้มตึง ไอเราก็คิดว่าจะไม่โดน พวกล้มตึง
เผื่อเขามาหาแลนหรือ
ไอสัตว์อย่างเหี้ยกูนี่มันเหี้ยอีกนะสัตว์เอ้ยพวกล้มพวกหงายท้องเลยไอ้เหี้ย
ฉางวิ่งยาวใส่ไหมวิ่งยาวใส่ไหม
อันนี้อันนี้อันนี้พี่ไม่ถึงระยะพี่ไม่ถึงละ
พี่ใช่ไหม
พี่ห่างเลยพี่
ดีน้องหมดพี่เอดีน้อง
อ้าวยิงไม่โดน ยิงไม่โดน
เกลียดรถมัน
เฮ้ยยิงไม่โดนว่ะ อุ๊ย หู
ถ้าขับ
อย่างไกลอ่ะ
มันจะขึ้นเลยพี่ แค่โยกอ่ะไม่ต้องบูทอ่ะ เหมือนเหมือนรถดอทสมัยผมอยู่ไอ้นี่เลย ดับเบิลยู จี อ่ะ
ดีวิ่งให้วิ่งให้วิ่งให้ วิ่งให้อยู่ดิ
แบบมี stamina
ไอ้ยิงไอ้ยิงไม่โดนละยิงไม่โดนละ ไอ้ยิงไม่โดนละ เงี้ยยิงลงหินลงเขาลงอะไรกีมีเป้าปะวะ เกมเป้าป่าวะ อุ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ย
รถที่อะไรพี่เลี้ยวคว่ำเลยเว้ย
โอ้ย โอ้ยเอา
เรียกว่าเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวหลบกระสุน
เอามาข้างล่างข้างล่าง
สะบัดเลย
ลองนี่ไหม
โอ้โหคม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  ไกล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  อันนี้คมจริงครับคมจริงครับแบบแบบไม่ใช่คมหรอกมันมันยิงไกลมากจนแบบเวอร์อะ จนพี่มองไม่เห็นแกเห็นปะพี่มองไม่เห็นแกเลยเห็นปะ
รอคอตรงที่นี่
เฮ้ย
เมื่อกี้ไทล่ามันขำนะดิ ตอนตอนตอนบอกขอโชว์แล้วยังทำไม่ได้อะ
ใช่นะไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
เสียงเสียงได้ยินนะเมื่อกี้นี้
ใช่นะไม่ใช่นะ คำที่เขาไม่ชุบ
ล้ม
โอ้พี่รถผมมามีใครมารับผมได้บ้าง
ล้ม
งานเลยงานเลย
ล้ม เฮีย ไม่เฮียมันยิงเป็นไกลมากผมผมผมทดสอบระยะใช่ใช่ใช่ไกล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  ไกล
ไกลสูสีกับโกห้าพัดไหม
ฮะ
เขาบอกว่าไกลกว่ากันเท่าตัวหนึ่งอะครึ่งห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ก็ไกลกันห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ไกลอ่ะผมยิงโดนผมไม่ยิงโดนเฮียเฮียยิงโดนผมอ่ะใช่ปะล่ะเฮียไกลขนาดที่แบบ ถ้าเฮียยิงรถล้อล้อรถโลอ่ะล้อรถโลก็แตกอ่ะถ้าเฮียยิงโดนอ่ะเฮียยิง
ล้อรถโลเนี่ย
เออเฮียยิงดิเฮียยิงดิยิงล้อดิยิงล้อดิยิงล้อดิเลย ถ้าเป็นฟีดอ่ะ ฟีดปะ
แล้วเราจะเห็นได้ไงว่าล้อมันแตกหรือเปล่ามันไกลมากอะ
ใช่
อ๋อเราต้องใช้กล้องซูมเหรอ
เนี่ยผมว่าแตกเห็นปะ
ไหนไหน
มันไปแล้ว
เอ้ยอย่าเพิ่งไปไหนกันนะ
ไปแล้ว
ต้องรอต้องรอรถต้องรอรถ
ฮะ
นี่เดี๋ยวรถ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 เนี่ยรถรถใครนะ รถมันขับอยู่อะสิ
ยิงได้เนี่ยถ้าเฮียอยากยิงอ่ะ
สายสี่กับฮิโรชิมีใครสนใจแทงอะไรปะ
ผมผมผม
มามาแทงฮิโรชิแทงฮิโรชิ
ฮิโรชิฮิโรชิ
โหถ้าถ้าไกลถ้าไกลมากๆมันจะมันมันจะมันจะตรงตามเป้าไหมพี่เปา
ตรงมันตรงมันตรงแต่แต่แต่ว่ามันก็มีคาดเคลื่อนบ้างเพราะว่าเมื่อกี้ที่เฮียยิงผมต้องประมาณห้านัดกว่าจะโดนอ่ะเพราะว่าเพราะว่ามันมันก็มีคาดเคลื่อนเพราะว่ามันโดนไหลมันโดนจิ้ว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 อย่างเงี้ย
ใช่แต่ว่าล็อกเป้าพอดีเป๊ะเลยนะ
ใช่ใช่แต่ว่ามันมันเฉียดไงเพราะมันไกลมากไอ้เฮีย
ใช่ใช่
เออมันระยะมันไกลไกลไปไกลแต่มันชิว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 อ่ะมันเฉียวไปเฉียวมามันเฉียวหูผมอ่ะ
อ๋อมันมันมันแสดงว่าเป้ามันก็ยังไม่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 ร้อย
เป้ามันร้อยแต่แบบบางทีเฮียอาจจะแบบมือขยับนิดนึงอ่ะจังหวะแบบมดมดมดกัดอ่ะชิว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 อย่างเงี้ยมันก็เฉียวหูผมไป
ไหนคันไหนเขาเขาขับไปลองให้คันไหนเมื่อกี้นี้
มันน่าจะไปมันน่าจะรอขับมาแถวนี้ดู ถ้าเฮียยิงโดนก็เฮียโดนยิงยิงโค้งนี่โดนได้เลย ใช่
โหนี่ก็ไกลมากเลยนะเนี่ย
เนี่ยเฮียลองยิงดิถ้าเฮียยิงแต่ก็คือ
โอ้โห
อย่างเงี้ยผมยิงไม่โดนหรอก
ไกลเลยสีแดงนี่ปะนี่เหรอ
เออเฮียยิงได้ยิงได้เลยยิงได้ ใช่สีแดงแล้วแหละ
ตอนที่กูแทงสายสี่ได้นะมึงรับไหม
เนี่ยเฮียมันมันเล็กมากไงเฮียนะ
พี่เปาลองใช้กล้องซูมหน่อยว่ายางแตกไหม
กูต้องเป็นเด็กเดินเฮียกูเหมือนพวกพวกแบบพวก
หายไปไหนแล้ว
sniper สองกล้องอ่ะ เดี๋ยวเฮียเดี๋ยวเฮียเฮียเฮียลงมานี่ก่อนเฮียลงมานี่ก่อน กูต้องใช้กล้องซูมเพื่อยางมันแตกกันเหรอ เออเฮ้ย เฮีย แตกแล้วเฮีย ผมว่ามันแตกละ
แตกไหม
แตก ไม่แตก ไม่แตก โดนโดนตัวถัง ซุ้มล้อ โดนฟุตบาท โดนฟุตบาท ก้อนหิน
เราเล่นไปสามสิบแปดเลยเราพี่
คน
แต่มาโดนรถใช่ไหมพี่
โดนรถครับ
ประเทศเปิดอ่ะที่กูเล่นกันมา
โอ้เดี๋ยวว่ามันเล็งไม่เห็นหรอกล้อมันไกลมาก
ตอรี่อ่ะ
โหผมยังเล็งไม่เห็นเลยเฮีย
เออไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
แล้วสรุปคือเขาบอกอย่างว่าได้อะไร
เนี่ยมันซูมเข้าไปเนี่ยผมเจาะเข้าไปเนี่ย
เราสามสิบแปดเลยเหรอวะ
ไหนพี่เปาลองเอาโกห้าพัดยิงหน่อย
ยิงไม่ถึงครับ
ไหนลองลองลองดูถึงไหม
มิลเลอร์มิลเลอร์
ไม่ถึงเฮียไอเฮียสองดิเฮียสองดิ
ให้ให้เขากลับหลังมาหน่อยพี่เปาโทรให้เขาหันหันหน้าหันหน้ารถมาทางเราหน่อยสิ
ยังมีชนะบ้าง
คือเอาตรงๆนะ
ให้เขาหันหน้ารถมาทางเรา
เอาโทษทีผมโทษผิด
ตอนเดียว
ต้องให้เขาหันหน้ารถมาทาง
หันหน้ารถมาทางเราใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
โอเคได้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 กูเหมือนพวกเดี๋ยวชี้เป้าอ่ะไอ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 เวสมึงหันหน้ารถมาทางเราหันทางหันหน้ารถมาทางพี่ดิเมื่อกี้ยิงโดนป่ะยิงโดนป่ะยิงโดนป่ะ เวน ยิงโดนป่ะยิงโดนป่ะยิงโดนป่ะ โดนเหรอแตกแตกสองเลยเหรอ
หันหันหน้ามาดูหน่อยหันหน้าหันหน้าหันหน้า
ไอเวสแตกสองเลยเหรอ
ฮัลโหลฮัลโหล
ไม่แตก
ฮัลโหล
ไม่ให้เขาหันหน้าทางเนี้ยพี่ หันหน้ารถเข้าภูเขาอ่ะ
อ่าอ่าอ่า ไม่แตกเลย ได้ได้ได้เฮียเฮียมันมันเฮียเราใหม่เฮียเราใหม่เฮียเราใหม่ เดี๋ยวผมซูมให้เดี๋ยวผมซูมให้เดี๋ยวผมซูมให้ ว่าเฮียยิงไม่โดนเลย
ผมเล็งไปตรงคน
อ้าวโอ้ยเฮียยิงตกตก
โอ้ยตก <laughs> โอ้แสดงว่าไกลนะไกลนะแล้วแล้วให้เขายืนอยู่ตรงนั้นเฉยๆจะดูว่าโกห้าพัดยิงโดนไหม
ไม่โดนเฮีย
ให้เขายืนอยู่เฉยๆก่อน
เอาเดี๋ยวผมยิงให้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  เนี่ยผมยิงไม่โดนเห็นป่ะผมยิงไม่โดนเห็นป่ะ ผมยิงไม่โดนเห็นป่ะเฮีย
ไม่โดน
ใช่
แสดงว่าโกห้าไม่ถึง
เอ้าก็เขาบอก
ไหนลองอันนี้ดูซิ
ก็เขาบอกอยู่ว่าไกลกว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเฮียยิงถึงแล้วผมไม่ยิงไม่ถึงได้ไงเนี่ย
โอ้ถึงเลยทีเดียวโดนล่วงเลย
เอ้า ก็ปาบูก็บอกอยู่ว่าไกลกว่าโกห้า
แสดงว่าแรงกว่าจีไกลกว่าจริงๆด้วย
เอ้าก็ถ้าไม่ไกลกว่าเขาจะบอกทำไม
ไกลกว่าไม่โดน
นี่กูเห็นเป็นเฮียอั๋นนะ กูด่าไปแล้วเนี่ย
แต่ว่าแต่ว่าต่อให้เราเล็งโดนตัวก็ไม่ใช่ว่ามันจะโดนนะ
อืม ถูกถูกถูกมันมีแรงลมแรงแรงคำนวณอะไรเงี้ยไอเฮีย
โอ้ยมันยิงยากอยู่นะ
อืม
นี่เราเล็งตรงเป้าก็ก็ก็ต้องประมาณสามสี่ทีอ่ะ
ใช่ใช่ใช่กว่ามันจะสุ่มไปโดนอ่ะมัน random ไง
<coughs>
กระสุนมัน random ไงเฮีย อีกหน่อยเฮียต้องติด sniper แล้ว
ต้องฝึกยิงบ่อยๆใช่ไหมพี่
ใช่ มันต้องฝึกยิงบ่อยหรอกเฮียมันมันได้แค่ปืนสั้นอ่ะเฮียมันก็ได้แค่นี้แหละ
ใช่
เห็นปะ เดี๋ยวผมยิงล้อแตกแตกกลางอากาศเห็นปะผมยิงแตกกลางอากาศเลยปะ
ใช่ต้องฝึกต้องฝึกใช่ไหมพี่ถึงจะแม่น
มันต้องฝึกหรอกมันให้ยิงให้มันโดนก็โอเคแล้วเฮีย สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว แค่สนับเฮียก็โหดแล้ว
แต่ว่าเขายังไม่มีปืนยาวเนาะแผ่นนี้
ไม่น่ามีนะเฮียผม
ไม่มีเนาะ ใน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  FiveM เขามีปืนยาวกันไหมหรือว่าไม่เคยมี
ถ้าเกิดปืนยาวปืนสงครามก็น่าจะประเทศอื่นนะครับ
อ๋อมีเหรอมีเหมือนกันเหรอ
ไอ้เหี้ย
มีครับ
พวกยาวปืนยาว
แบบเป็น แบบเหมือนสงครามอะครับเฮีย
อ๋อครับ
เดี๋ยวนะ ปืนสั้นยังไม่พอเหรอเฮียเฮียจะเอาปืนยาวไปเหรอ ฮะ
<laughs> ไม่เคยเห็นนะเคยเห็นแต่เขาเคยได้สภาเขาเล่นเอ็ม
เอาง่ายๆมันจะมีสภามันจะถือ
สิบหก
snipe แบบแก๊งก็มี sniper ให้บ้างแล้วก็มีปืนแบบไรเฟิลแบบปืน เอ็ม สิบหก อะไรอย่างงี้ให้บ้างแต่ว่าเขาจะไม่ให้ ประชาชนทั่วไปถือครับ ไอไอ
อ๋อครับ
ไอเกมเนี้ยมันเป็นเกมแนวแบบเนื้อเรื่องแล้วถ้าสมมติว่าเป็นถ้าเป็นปืนปกติอ่ะมันก็คือเป็นแค่แบบล้ม slow เฉยๆประมาณเนี้ยครับ
ใช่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 
ใช่ใช่เป็นตัวมันแบบตัวเบรกไว้อ่ะ มันไม่ใช่แบบคือ ถ้าเป็นแนวแบบเกมทำลายล้างอะครับถ้า จี ที เอ มันก็มีทำลายทำลายล้างอันนั้นนะเฮียถือปืนยาวได้เลย ใช่
ครับอันนี้เขาไปตรงไหนกันเนี่ยพี่เปาหายไปไหนกันหมดแล้ววันนี้
อ้าว เฮียจะไปไหนเฮียอยากไปไหนล่ะ
เขาไปไหนกันนะพี่เปา วันนี้วันนี้มีรีบไหม
ไม่มีไม่มีไม่มี เฮียมี
ไปเล่นกับเล่นกับตำรวจไหม
ฮะ
เล่นกับตำรวจ
เล่นอะไรเฮีย
ไปไปหวดตำรวจไง
เฮียมีแล้วพวกเฮียอยู่ไหนอะ
ไม่มีเลยผมเพิ่งเข้ามาเลย
ไอ้พวกกับตำรวจเหรอเฮีย
ใช่
ได้ผมไม่มีรถเดี๋ยวผมมีรถคันเดียวเดี๋ยวผมมีรถเนี่ย
เนี่ยไปไปพารถที่พี่เปาพาไปพารถหน่อย
ได้ได้ได้ไปดิเฮียไปดิเฮียไปดิป่ะเดี๋ยวผมเอาน้องผมมาก่อนอันนึงผมจะเรียกน้องก่อนมัน ไอเวทอยู่ไหนเวทไปนี่พาพาแทงพี่แล้วก็พาพี่ไปรถ ไปไปไปเอารถ เวทเวทอยู่ไหนเวทนี่ แกชอบกระทืบกระทืบตำรวจแล้วเสียค่าบัตรโอ้ เฮ้ยกูมีกิจกรรมแก๊งก็วะ กูก็อยากอยู่กับเฮียนะ เฮ้ยเรามีกิจกรรมแก๊งป่ะน้อง ฮัลโหล เสียไปได้ เรามีกิจกรรมแก๊งป่ะหรือว่ามีมีอะไรป่ะ
ซอไปไหนอะ
ตอนมาแล้ว
เฮ้ย ลองลองปกติได้ไหมพี่
ปรับแล้วให้สกาย นั่นดิ
เออ มันก็โง่มันก็ เออมันก็ไปกับเฮียสองคนนั่นแหละมันต้องกลับมารับกูหรอกอีเฮีย อะไรวะ กูว่ากูกูใครปกติบ้างเนี่ย กูปกติกูผิดปกติหรือพวกมันผิดไม่ผิดปกติกูไม่เข้าใจ ก็บอกว่า
ฮัลโหลฮัลโหลเปิดเปิดสายสี่นะเปิดรับ
แทง แทงให้พี่แล้วก็จะไปพาวด้วยกันก็ก็พูดอยู่ก็แทง
แทงไหม
แล้วก็ไป
เดียวได้ป่ะไฟเดียวได้ป่ะ
ไม่ไม่ตอนนี้กิจกรรมกิจกรรมแก๊งมีอะไรป่ะกันว่าน้อง มีมีมีชิงบ้านมีแย่งเออมีเนี่ยมีไหมงานร้านไหม
แสน
อ่ะได้ได้ได้สองแสนได้ได้ได้
เสียงพี่เบามาก
พี่รับอะไรนะ
พี่พี่รับเอ้พี่รับคนแทงสายสี่
อือหือไอ้เหี้ยไม่เอาแล้ว
ใช่ไหม
ไม่เอาแล้วอยากแทงฮิโรชิ
โอเคโอเคโอเคพี่รับแต่สายสี่พี่ก็บอกแล้ว
สายสี่แม่งนิ่มผมว่าฮิโรชิก็ได้
เฮียนี่ไม่ใช่เหรอ
สี่ห้า
ลักอีฟี่เนี่ย
กูจะขอแค่ทีเดียวนะกูขอแค่ทีเดียวนะ ไอ้ไอ้มีงัดร้านอะไรอย่างงี้ป่ะน้อง
บอก
โหลดไฟแล้วนะไฟแล้วนะ
กินได้โกป่ะ
โกไม่ได้โก
ไอ้สัส อะไรวะ อะไรวะกูงงว่ะกูเป็นอะไรอ่ะ เฮียกูก็ม้วนหน้าลงไปดิเฮียชีวิตเนี้ยกูไม่เอาอะไรแล้วไอ้เฮีย กูก็ม้วนหน้าไปว่ะเออเฮ้ยเออดีเว้ยเฮ้ย เออเฮ้ย เออเฮ้ย แล้วพวกไปพารถกันที่ไหนวะน่ะ โอ้ เอามึงเอา
โอ้ยลิงไอ้ห่า
โอ้ ทำอะไรครับเขาว่า
โดนไหวสัตว์โดนไหวเหี้ย
มีทอนมึงคิดอะไรเยอะไอโอโซ
ไอ้เหี้ยไฟสูสีเฉยเลยวะ
ทอน ฮิโรชัยดูหน่อยฮิโร